สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามาก็หิว แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนี่นะ ไหนดูสิ ในนี้เรามีอะไรแน่ อันนี้เนื้อสวรรค์เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ ถ่ายเทสิ อันนี้ก็ลูกชิ้น อันนี้ก็เนื้อสวรรค์เนาะ เนื้อสวรรค์พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเท โอ้โห ถ่ายเทสิ่งของก่อน อันนี้เป็นต้มเนื้อ ปลาทูเค็ม ปลาลัก หรือว่าครีบปลาแซลมอนนั่นเอง แล้วก็แผ่นแป้งตอร์ติญ่า ยังมีอยู่ ไว้ไปทำเมนูอื่นๆ ได้ อันนี้ว่างเราจะไปถ่ายอันนู้นมานี่ เพราะว่าพื้นที่เราจะได้เหลือตอนกลับไทยเนาะ เคลียร์สิ ผักสะเดายังเหลือได้เลย จะกินให้หมดก่อนกลับไทย เคลียร์พื้นที่ ฮะ ปลาทูเค็มยังร้อนนี่ไงอยู่ ปลาร้าทอด อ้าว มีปลาแห้งด้วย โอ้ย แกงเห็ดซะนะ มีเห็ดเผาะ มีเห็ดเผาะจากเจ๊เอื้อย มีปลาดุกล่า อุ้ย ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ของจากเจ๊เอื้อย อุ้ย นี่เด้ แมงดา หาว่าซ่านว่ามันอยู่ไส มาสิกินแมงดา หาบ่พ้อบ่ได้อยู่นี่ มีเห็ดเผาะ นี่ก็เห็ดเผาะ อันนี้จะแกงอ๊อดเจาะ อุ้ย พอดีเลย มีใบอันนี้ใส่แกงเห็ด แม่เป่ง แม่เป่ง แม่เป่งยังอยู่ ของกินน่ะเยอะมาก ปลาหมึกก็ยังเหลืออีก อันนี้หมู หมู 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 อันนี้ก็แหนม กับข้าวเฮามันหลายอยู่เด้จ้า แม่น้อยจะเก็บออก อันนี้หัวไชโป๊ หาว่าซั่น ก็บอกแล้วของมันหลาย เวลาสิกินมันหาบ่เห็น อันนี้ปลาหวาน อันนี้หนังหมู อันนี้แจ่ว แจ่วเจ๊ไก่ เมืองอันเซโนกับหนังย่างเรียบร้อย ลูกน้องเจ๊เอื้อยเฮ็ดให้เรียบร้อย อันนี้เห็ดไข่อยู่บ้าน เอ้า ปลาอินทรีก็ยังเหลือเห็นบ่ มาดูสิ กับข้าวค่อยน่ะเหลือเยอะอยู่ อันนี้ก็เห็ด เห็ดขยูวัน โอ้ อันนี้หอยไม่ใช่เห็ด อันนี้หอย หอย หอย หอยก็มี เห็ดก็มี มันหลายจนบ่รู้ว่ามีหยังแน่ อันนี้ก็เครื่องใน เครื่องในงัว ดูสิ มันเยอะจริง นี่ก็หอยก็เหลือ อันนี้หอยเชอรี่ อันนี้หอยทะเลนะ หอยลาย อันนี้เครื่องในงัว นี่หลาย อันนี้ก็หม่ำไข่ปลา หม่ำไข่ปลา อันนี้ นี่ก็แม่นส้มไข่ปลา อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะ อันนี้เห็ดอะนะ เห็ด เอาพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดหอม อันนี้หนังหมูนี่ อันนี้น่าจะเป็นหมูติดมัน อันนี้เป็นเคยค่ะ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดผักหวานกิน เคลียร์พื้นที่ของคุณพี่สิ อันนี้หัวใจ หัวใจงัว เดี๋ยวเอาออกก่อน สิเฮ็ดเลย นี่ นี่เลย อันนี้สิไปใส่ตู้พุ่น อยู่ตู้นี้เอาก่อน เอาอันนี้ออกมาเคลียร์ก่อนพี่น้อง โอ้ย มันหลายได้ของกินเนาะ ว่ามันน้อยๆ ใบบักกูดน้อย อ่ะ เคลียร์ ใบบักกูด อันใดหลายสิบ่ซื้อเพิ่มนะ ตอนขามาแต่เมืองไทย แต่ที่แน่ๆ ปลาทูเค็มบ่เอา เพราะว่าหลายแล้ว ปลาทูเค็มหลายแล้ว อันนี้ถุงพริกเก่า เอาแต่ข่ากับบักกอกไว้ อันนี้ต้นเตย อันนี้มะพร้าว เห็นไหม น้ำพริก อันนี้ก็ใบเตย อันนี้อะไรวะ ห่อไว้ โอ้ย เปลือกบักกอกสามชาติ ทิ้งไป ตะไคร้เอาใส่แกงพอดี อันนี้เป็นพวกอันกระชายที่เป็นหัว ใส่บักกอก โอ้ย บักกอกกับฟาวไว้ละ ทิ้งซะ ใส่สิทิ้ง ใส่สิเก็บ เตรียมถ่ายถุงก่อน พริกเก่า บ่เป็นตา จักอีหยังอัน ฮากผักชีนั่นแหละ แต่มันโดนแล้ว อันนี้ขึ้นฉ่าย เก็บไว้ถ้าใส่ก๋วยจั๊บ น่ะ กุนเชียงก็มี เห็นบ่ ของกินมันหลายอยู่ นี่กระชาย กระชายซื้อมาอีกครึ่งโลในตู้นะ ขึ้นฉ่าย เอ้อ ยังก็หัวไชโป๊ เก่าหลายก็เอาทิ้ง นี่ปลาทูเค็ม เฮาก็จะเอาปลาทูเค็ม เอาเห็ดออกมาไว้นี่ เอาปลาทูเค็มใส่นี่ไป อันนี้ก็เป็นพริกแกงที่เปิดแล้ว อันนี้เป็นกุ้งจากเจ๊เอื้อยคือกัน กุ้งใหญ่ กุ้งแห้งใหญ่ ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน กระชาย สะเดา เอาไว้นี่ ซุมใส่ดุก็คือนี่ พริก ใส่แกง กระชายใส่แกง ใส่แกงเนาะ แกงเห็ด อันนี้ก็พริกแดงที่เฮากิน เปิดเฮ็ดแล้วมันบ่หมด เฮาก็สิเก็บไว้นี่ เอาเคยไว้นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้หนังหมูใช่ไหม หนังหมูกับโอเอาไว้นี่จะได้อยู่คู่กัน อันนี้ข่า หัวข่าอ่อน ช่วงนั้นซื้อมาเฮ็ดอันน้ำพริกข่า แบบหัวข่าสด ตอนนี้ใส่หัวข่าที่ว่าเขาอบแห้งมาแล้ว ใบเตย กับบักพร้าวเอาไว้นี่ อันนี้นะตะไคร้ ตะไคร้หั่นแล้ว ไว้ถ้าเฮ็ดแกงค่ะ อันนี้ไม่ใช่กุนเชียง อันนี้หัวไชเท้า เก็บไว้ หัวไชโป๊ หัวไชโป๊ อันนี้นะ ขึ้นฉ่ายไว้ใส่ก๋วยจั๊บ ใส่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เหลือหัวหนึ่ง ได้เมนูแล้วค่ะ สิแกง แกงเห็ดเผาะสด เอา หงายหลังให้พี่น้องเบิ่งซะ เดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่ละลายตู้ก็สิได้ละลายได้เด้นี่ เพราะน้ำแข็งมันนั่น มาเบิ่งกัน โอ้ย ยับยากเนาะ มาดูกัน อันนี้ก็สิเป็นอาหารแม่น้อยเฮ็ดใส่ตู้ให้เพิ่น ไอศกรีมไว้กินกับกาแฟ ทางนั้นก็สิเป็นปอเปี๊ยะค่ะ ข้างใน ปอเปี๊ยะใส่ผักโขม อันนี้อาหารพ่อใหญ่เต็มชั้น เห็นบ่ กลับมาก็เหลือเฟือ เดี๋ยวสิได้ละลาย เดี๋ยวสิชวนพ่อใหญ่ละลายน้ำแข็งอยู่ คันละลายก็บ่ยาก ยกตัวนี้ออกไปไว้ ยกตัวนี้ออกไป แล้วก็เอาของมาเก็บแต่ชั้นนี้ก็คือจบเนาะ เดี๋ยวสิชวนเพิ่นละลาย เห็นบ่ เฮาก็ได้พื้นที่พี่น้อง เราก็ได้พื้นที่หนึ่งช่องเต็มๆ นะคะ สำหรับใส่อาหารมาจากเมืองไทย ช่วงนี้เฮาก็สิเก็บกินให้มันหมด <laughs> ฮู้แล้วว่าปลาทูเค็มบ่ต้องเอามาบัดนี้ เพราะว่ามันเหลือหลาย ส่วนตัวนี้หัวใจหมู อู้ หัวใจงัว รุ่นน้องเอามาให้ เดี๋ยวให้มาละลายแล้วก็สิหั่น แกงเห็ดเผาะเฮามี คิดว่าเราเหลืออยู่นะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ใช่ อันนี้เห็ดหอมอีกนี่ นี่ไง เรามีชะอม เรามีย่านางเหลือ เห็นบ่ ตลาดเราก็จบอยู่เพียงแค่นี้ ยกตัวนี้ไปเก็บ โอเค ตู้นี้เต็ม อันนี้ก็เต็มของกิน อันนี้ก็เต็ม แต่ไม่เต็มเยอะ แต่ก็โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็สิแกง หุงข้าวไว้แต่มื้อวานแล้ว แกงเห็ดสด